แม่นิดเลยเด้ ตายที่จากแฟนคลับเลย
สวัสดีครับนี่ครับมื้อนี้ แม่ลาบปลาครับลาบปลาขาว ปลาขาวนี่มันจะเป็นพวกปลาขาวซอยครับปลาหัวแข็งอันเดียวกันอยู่บ่แม่
อืม ปลาสอยกับปลาหัวแข็งอันเดียวกันสองตัว
ปลาซอยกับปลาหัวแข็งอันเดียวกันนะครับเด้อ
แต่ว่ารสชาติมันสิแซ่บ
รสชาติแซ่บนะว่า
นัว
เขตบ้านผมนี่ก็ตอนที่เด็ดนี่ครับส้มผักกับ มะเขือคืนทุบลงไปแล้วครับ บ่ต้องห่วงครับส้มผักกับมะเขือคืน กินข้าวเหนียวครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองครับ คืนนี้ไปเลาะมา กินลาบปลาแม่นะครับมื้อนี้ ข้าวเหนียว ครับผม ลาบแล้วเฮ็ดจั่งใดแม่คือเป็นแผ่นจั่งซี้
เขาเป็นลาบเหนียวตำใส่ครก
ตำใส่ครก
แล้วเขาก็มา
มาคั่ว
ก็กินกันคันบ่
เป็นลาบเหนียวตำใส่ครกแล้วมาคั่วครับ
มีปลาสอยเนี่ย
ปลาขาวแฮ่งลาบแซ่บคือกันครับลองเบิ่ง
ปลาขาวมีคนนัว
กับมะเขือคืน
มันใส่น้ำมันมันเสียบข้าวเขียว ช่วงข้าวเขียว
ทุบใส่กับส้มผัก แซ่บมาก สุดยอด มะเขือกับมะเขือมันกรอบครับ ครับลาบปลาขาวอีสานบ้านเรา ปลาขาวนี่ปลานิดหน่อยครับได้เบิด ครับคือฟ้าเหลืออยู่ชิ้นเดียว พร้อมแม่กินก่อนนะครับตอนเช้า แห้งเข้ากันครับ ดินฟ้าเผาไฟ หอม สุดยอด
นี่ปลูกกำลังเป็นต้นงาม
ให้ถึงกำลังปลูกครับ ปลูกลิ้นฟ้า
มันเป็นหอมหอม
ผักกันจองเผาไฟไง เผาไฟ น้ำหอมมันบานครับ แซ่บมากครับ สุดยอดเลย ข้าวเหนียวคุยลาบปลา
สวนทุเรียนภาคอีสานมีสวนเดียว
ให้มื้อกินข้าวแล้วสิไปถ่ายสวนทุเรียนให้เบิ่งครับ
เฮาก็
ห่างจากบ้าน7 กิโลเองครับ
เฮาก็สุกสองหน่วยมาเลยแม่ว่าก็บ่ซื้อมากินแม่อยู่ เพราะว่าเฮาก็ได้กินสองหน่วยนี่แม่ มันสุกซ่า
โลจักบาทแม่เขาจะขายอยู่สวน
คือเรียกอยู่ตลาดนี่โลละ80มันหัน70เด้มันสิเบิดมันก็สูง ทุเรียนก็แพงที่ปีบ่ยอมลง50แต่เขา30 40ย่างอยู่70เนาะปี เพื่อนซื้อมา กินแล้วก็เพิ่นเจ้ากินมา
ใส่กับกระเทียมครับ บ่เห็นตอนแม่เฮ็ดก็แซ่บเลยลาบปลา แซ่บสุดยอดนะครับ หอมแดง ปั่นข้าวเหนียวมากมาที่นี่ เทียม2 กีบ โอ้ผมอยากครับ สุดยอด แซ่บมากครับ ฝากเบอร์ตัวไว้ประมาณ
ฝากเบิดโต
เอาแต่หัวออกครับสับเบิดตัวเลย กลางมันจะไม่ค่อยมีหรอกครับปลาขาวเขาสับละเอียด ครับมะเขือ เดี๋ยวคืนกรอบ
ปลาขึ้นขึ้น แม่เขาได้คนละ100 200เนาะ คนละไปคนขาย
เยี่ยมน้ำ ฝนตกน้ำไหลไหมแม่
บ้านตอนฝนตก จนบ่ได้ขายของมาตกแห้งมันกู้ น้ำก็รวมก็แบบ ปลาก็ยังอยู่ถูก ไอ้อ้วนไปขายบ่ไหว อ้วนยังไปแดกยาวๆอยู่
ปลาขึ้นครับแม่ก็เลยได้ไม่หลับ
เป็นอาหาร งานนี่
ฟันผมมันติด พยายามน้ำมันสาดครับ ปลาเนี่ย ฤดูปลาคือกินสบาย หลายครับ แซ่บสุดเข้ากันกับส้มผักกับมะเขือ ลาบปลาเป็นครับแซ่บมากครับ ลาบไปแล้วมะขั่ว สับๆแล้วก็ใส่ หยังได้แม่
ใส่หัวข่าน้ำ
ใส่ข่าน้ำ
ใส่ข่าน้ำใส่กระเทียม
ใส่ข่าน้ำใส่กระเทียมครับ
พริกข้าวคั่ว
แล้วพริกข้าวคั่ว
น้ำปลาผงชูรส
น้ำปลาผงชูรสปลาแดก
ปลาแดก ปลาแดกแซ่บนัว จอกๆใส่
ครับ
คนคนอย่างเนาะคั่ว
ลาบธรรมดานะครับที่เพิ่มกับมีกระเทียมกับข่าน้ำครับ
บ้านใส่หอมแล้วก็ คนเนาะก็
ลาบตำในโคกแล้วก็เอามาขั่วใน หม้อแม่
คั่ว
สุดยอดเลยล่ะทีนี้ แซ่บมากครับทีนี้ หมกใส่ใบตองแห้งหอม แต่ผมมากินกับ กระเทียมสดๆใหม่ๆกับหอมแดงใหม่ๆเลยแห้งคัก ครับ สุดยอดมันอยู่หม้องนี้ครับ หอมแดงหัวใหญ่ๆเลย ผม แซ่บมากครับผม
ต้มตรงนี้ บ่กิน เราก็บ่กินเขาก็นอนได้เนาะ
เหลือปั้น
ปั้นฮ้อนแดดเป็นว่านเลย
เขือคืนทางเขาครับ ผักกับมะเขือคืนนี่สุดยอดนะครับ ต้องปวดภาคอีสานเลย ผักป่าอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องผัก แซ่บแหลกแซ่บนัวนะว่า สุดยอดครับผม ผมมีกลาง ข้าวใส่ปลาสาวหัวแข็งเขาครับ เดี๋ยวมา ก็ขึ้นมาแล้ว ส้มเป็นส้มกระหล่ำครับกับต้นหอม ส้มผัก คำเดียวเลยครับส่งท้าย ครับ ชันๆครับ นิ่งนิ่ง แซ่บมากครับผม สุดยอดครับลาบปลาขาว ผลไม้ กล้วย แล้วมะม่วงสุก กล้วยแบบนี้แห้งหวานนะครับ ซ้ำๆบางที แล้วก็มีข้าวปั้น ไปไปงอกไป ไปแล้วโอ้เมียวเมียวหัวไปไล่มันกันเวิ้ง
โอ้ยตัวบ่คุยเนาะ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามครับเดี๋ยวมาคลิปหน้า